สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็มาอยู่ที่ชานชาลาที่ สิบเอ็ด ของสถานีกรุงเทพนะ มาดูขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าศูนย์เก้า นะครับกรุงเทพกาญจนบุรีน้ำตกนะครับ และขบวนที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับกรุงเทพสวนสนประดิพัทธ์ซึ่งวันนี้พ่วงรวมกันนะครับผมเป็นรถดีเซลรางนะ สำหรับขบวนรถนำเที่ยวสองขบวนนี้นะก็บางวันเนี่ยก็จะเป็นรถจักรลากนะครับ บางวันก็จะได้เป็นรถดีเซลรางนะครับผมถ้าได้เป็นรถจักรลากเนี่ยก็อาจจะแยกคนละขบวนกันนะครับ แต่ถ้าวันไหนได้รถดีเซลรางเนี่ยนะเขาก็จะพ่วงรวมกันก่อนนะครับผมแล้วก็ไปแยกกันที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกนะ นะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงจะครึ่งแล้วนะครับผม ก็จะได้เวลาที่ขบวนรถออกจากสถานีกรุงเทพนะ อ่าแล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะครับก็ขบวนรถนำเที่ยวก็เริ่มกลับมาวิ่งกันคึกคักแล้วนะครับผมบรรยากาศการท่องเที่ยวและการโดยสารก็เริ่มจะกลับมาคึกคัก หลังจากที่โควิด สิบเก้า เนี่ยก็เบาลงแล้วนะครับผม ในช่วงโควิดเนี่ยรถนำเที่ยวก็ไม่มีวิ่งนะเงียบกริบนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูตอนรถออกกันนะครับ อ่านะครับตอนนี้ขบวนรถนะครับ ก็กำลังจะออกแล้วนะ ขบวน เก้าศูนย์เก้า และขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ในวันที่พ่วงรวมกันมาเป็นขบวนเดียวนะครับผม ได้รถดีเซลรางนะ
เฉพาะขบวนเก้าเก้าเจ็ดกรุงเทพ
ครับมาแล้วครับขบวนรถนำเที่ยวนะครับ
ห้านาทีกรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่เก้าค่ะ ผู้โดยสารที่เหลือโดยสารเดินทางกับขบวนรถพิเศษเฉพาะขบวน
มาแล้วครับดีเซลรางนะ ดีเซลราง โอ้โหเปิดไฟมาด้วยนะ
ในชานชาลาที่เก้าค่ะ
วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะครับผม เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเลยนะสำหรับคันนำนะเป็นหนึ่งสองสี่สองนะครับผม
เก้า
มีรถแอร์นะครับ อ๋อช่วงแรกๆนี่ก็จะเป็นขบวนน้ำตกนะครับผม ฮะ เอามาสี่คันแล้วนะครับน้ำตกนะ นะครับคันนี้เป็นสวนสนนะครับ โอ้โหสวยงามครับผม เอาคันท้ายมองเลขไม่ชัดนะพอดีสีถลอกถลอกหน่อยนะครับผม ไม่เป็นไรนะ ครับก็ออกจากสถานีกรุงเทพไปอย่างสวยงามนะ ขอให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวโดยสวัสดิภาพแล้วก็เที่ยวให้สนุกนะครับ ใครมีโอกาสวันว่างๆเสาร์อาทิตย์นะครับก็ลองไปเที่ยวกันได้นะครับขบวนรถนำเที่ยว น้ำตกนะครับผมน้ำตกไทรโยคน้อยแล้วก็ สวนสนประดิพัทธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ